วันนี้นะครับทุกคนผมมีเรื่องราวจากรุ่นพี่โปรแกรมเมอร์นะครับที่เป็น Senior Programmer นะครับอยากจะมาเล่าให้กับทุกคนเนี่ยได้ฟังกันนะครับเพราะเชื่อว่าเรื่องราวนี้นะครับจะเป็นแรงบันดาลใจแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนได้นะครับแล้วจะทำให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นเลยนะครับว่าความพยายามเนี่ยมันไม่เคยทำร้ายใครนะครับแล้วจะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะบรรลุผลลัพธ์ตามที่เราหวังไว้ได้นะครับผมโอเคนะฮะก็เดี๋ยวขอพูดชื่อเล่นของรุ่นพี่ของผมคนนี้เลยนะครับก็ชื่อว่าพี่ซัมซุงนะครับพี่ซัมซุงเนี่ยก็เป็นรุ่นพี่ที่ผมรู้จักมานานแล้วนะครับผมแล้วก็เปรียบเสมือนเป็นไอดอลของผมเลยนะครับผมซึ่งเรื่องราวนี้นะครับพี่ซัมซุงเนี่ยก็ได้เขียนไว้ใน Facebook ส่วนตัวนะครับผมผมเองก็ได้อ่านแล้วก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องราวที่ดีมากนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือชีวิตของพี่ซัมซุงเนี่ยมันค่อนข้างจะคล้ายๆกับผม แล้วก็เชื่อว่าอาจจะคล้ายๆกับใครหลายๆคนด้วยที่ฟังวิดีโอนี้อยู่นะครับผมก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับผมซึ่งเริ่มจากเรื่องแรกนะครับทุกคนก็คือเรื่องของการศึกษานะครับหรือว่าปริญญานั่นเองนะครับซึ่งพี่ซัมซุงเนี่ยนะครับก็ได้บอกว่าคือเห็นคนที่เขาถกเถียงกันเรื่องเนี้ยมานานมากนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ การศึกษาเออปริญญาอะไรพวกนี้นะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการเรียนจบมหาวิทยาลัยเนี่ยมันสำคัญมากขนาดไหนนะครับผมซึ่งบางคนก็บอกว่าสำคัญนะครับบางคนก็บอกว่าไม่สำคัญนะฮะหรือมันไม่ได้จำเป็นอะไรขนาดนั้นนะครับผมซึ่งพี่ซัมซุงนะครับก็บอกว่าผมขอตอบในมุมมองของผมเลยแล้วกันนะครับก็คือในฐานะของคนที่ไม่ได้เรียนจบปริญญาตรีนะครับแต่ก็ยังสามารถทำงานในแวดวงเทคโนโลยีได้นะครับแล้วก็อยู่กับนวัตกรรมจนถึงปัจจุบันนะครับ พี่ซัมซุงบอกว่าผมมองว่าการเรียนมหาวิทยาลัยเนี่ย แล้วก็ยิ่งเป็นมหาวิทยาลัยที่ดีนะครับมีความน่าเชื่อถือก็มองว่ามันสำคัญมากๆนะครับเพราะว่าโอกาสต่างๆเนี่ยจากการเรียนในมหาวิทยาลัยนั้นเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นงานแข่งงานประกวดงานสัมมนานะครับผมซึ่งมันก็จะนำมาซึ่งโอกาสนะนะครับใครที่เรียนมหาลัยเนี่ยก็จะได้โอกาสมากกว่าการที่เราไม่ได้เรียนมหาวิทยาลัยนะครับการเรียนจบจากมหาวิทยาลัยเนี่ยมันยังเพิ่มความน่าเชื่อถือให้กับตัวเรามากขึ้นด้วยนะครับผมแต่พี่ซัมซุงนะครับก็บอกว่าถ้าถามผมนะก็คือถ้าเกิดเราไม่ได้เรียนมหาลัยเนี่ยมันจะทำให้เราหมดโอกาสไหมนะครับพี่ซัมซุงก็บอกว่าบอกตรงๆเลยว่าไม่นะครับซึ่งผมอ้างอิงจากตัวผมเองเลยนะครับที่ไม่ได้เรียนจบมหาวิทยาลัยไหนเลยนะครับแต่ก็เคยมีโอกาสได้ไปทำงานกับบริษัทในอเมริกานะครับแล้วก็ยังมีโอกาสต่างๆเข้ามาอยู่เสมอนะครับผมซึ่งแน่นอนนะครับพี่ซัมซุงก็มีหมายเหตุไว้นะว่าถึงอย่างไรก็ตามนะครับมันก็ต้องพยายามมากกว่าคนอื่นอดทนมากกว่าคนอื่นแล้วก็อย่าหยุดที่จะพัฒนาตัวเองหาช่องทางหรือว่ามองหาโอกาสใหม่ๆอยู่เสมอนั่นเองนะครับอ่าอันนี้ก็คือจะเป็นเรื่องแรกนะเรื่องของการศึกษานะครับก็อย่างที่พูดมานะครับคือพี่ซัมซุงเนี่ยบอกว่าจริงๆแล้วการเรียนมหาวิทยาลัยเนี่ยมันดีแน่นอนแล้วก็ดีมากด้วยนะครับเพราะว่าเรามีโอกาสอะไรหลายๆอย่างมากกว่าคนที่ไม่ได้เรียนนะครับ แต่ใครที่ไม่ได้เรียนต่อนะครับ อย่างตัวผมเองนะ เผื่อใครไม่รู้นะ ผมก็ไม่ได้เรียนต่อเหมือนกันนะครับ ถามว่าเราทำยังไงถึงเราจะมีโอกาสเหมือนกับคนอื่น ก็นั่นแหละ เหมือนที่พี่ซัมซุงพูดมาที่อ่านให้ฟังเมื่อกี้นะครับ ก็คือเราก็ต้องพยายามมากกว่าคนอื่นนะครับ อดทนมากกว่าคนอื่น แล้วก็อย่าหยุดพัฒนาตัวเองนะครับ พยายามมองหาช่องทางมองหาโอกาสใหม่ๆ อยู่เสมอนั่นเองนะครับผม ทีนี้ถัดมานะครับก็คือหลายคนเนี่ยอาจจะมีคำถามนะนะครับ มีความสงสัยว่าแล้วทำยังไงนะครับถึงจะได้เข้าไปทำงานที่บริษัทในอเมริกานะครับ ซึ่งข้อนี้นะครับพี่ซัมซุงก็อ้างอิงไปถึงข้อแรกนะ ก็คือที่พูดก่อนหน้านี้นะครับว่ามันสามารถที่จะตอบได้นะ เพราะว่าการเรียนในมหาลัยเนี่ยนะครับก็คือมันมีโอกาสมากมายที่จะเป็นใบเบิกทางให้เราเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปทำงานได้ใช่ไหมครับ เพราะว่าสภาพแวดล้อมในมหาวิทยาลัยเนี่ยมันก็จะมีทั้งเพื่อนมีอาจารย์คอยกระตุ้นนะครับ แล้วก็หาโอกาสต่างๆมาให้เราอยู่เสมอนะครับ เราก็แค่เก็บประสบการณ์จากงานประกวดงานสัมมนาต่างๆ อย่างสม่ำเสมอนะครับ พี่ซัมซุงบอกว่าผมบอกเลยว่าอยู่ในมหาวิทยาลัยเนี่ยโอกาสเยอะมากนะครับ แทบไม่ต้องมองหาด้วยตัวเองเลย เพราะว่าทุกอย่างเหมือนถูกโยนเข้ามาให้เรานะครับ ก็คือโยนมาให้เราเลือกเลยนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ถึงแม้ว่าโอกาสเนี่ยจะไม่ได้เข้าถึงได้ทุกคนนะ แต่เมื่อมันมาถึงเมื่อไหร่เนี่ยเราก็ต้องพร้อมรับมันอยู่เสมอนะครับ ดังนั้นพัฒนาตัวเองนะครับในกรณีที่เราไม่ได้เรียนมหาลัยเนี่ยก็อาจจะมีหลายคนถามว่าแล้วมันเป็นไปได้ไหมนะครับ ซึ่งพี่ซัมซุงก็ตอบตามประสบการณ์ตรงนะก็คือเป็นไปได้แล้วก็เป็นไปแล้วนะครับ คือแน่นอนว่าการที่เราเนี่ยไม่ได้ไปอยู่ในจุดที่มันเต็มไปด้วยโอกาส มันก็อาจจะยากกว่านะครับ เพราะว่ามันไม่มีสภาพแวดล้อมที่คอยกระตุ้นเราให้เราเนี่ย active กับอะไรนะครับ ดังนั้นใครที่อยู่จุดนี้นะครับ สิ่งที่เราควรทำเป็นอันดับแรกเลยเนี่ยก็คือต้องมีวินัยนะครับ หมั่นศึกษาหาความรู้นะครับ แล้วก็พัฒนาตัวเองอยู่เสมอนะครับ และที่สำคัญนะครับก็คืออย่าลืมนำความรู้ที่มีเนี่ยมาสร้างผลงานเพื่อเก็บไว้เป็น portfolio ให้กับตัวเราให้มากที่สุดนะครับ ซึ่งเมื่อเราอยู่จุดนี้เนี่ยเสียงของเราเนี่ยอาจจะเบามากนะครับ คือเบาจนคนแทบจะไม่ได้ยินเลยนะครับ คือต่อให้เราจะเก่งแค่ไหนหรือว่ามีของดีมากแค่ไหนเนี่ยมันก็คงไม่มีประโยชน์อะไรถ้าเราไม่ได้เฉิดฉายนะครับ ถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนการ์ตูนเรื่อง One Punch Man นะครับที่ตัวเอกเก่งมาก แต่ไม่มีคนรู้จักอะไรทำนองนั้นนะครับ ดังนั้นนะครับสิ่งที่เราเนี่ยจะต้องทำให้ดีที่สุดเลยก็คือขยันสร้างผลงานนะครับ แล้วก็เผยแพร่ในพื้นที่ของตัวเองให้มากที่สุดนะครับ ถึงแม้มันจะเป็นพื้นที่เล็กๆ หรือคนแทบจะไม่รู้จักเลยก็ตามเนี่ย แต่ถ้าเราทำเยอะๆทำสม่ำเสมอวันหนึ่งโอกาสมาถึงเนี่ย หรือว่าโชคเข้าข้างเรา คนก็จะมามอบโอกาสให้เรานะครับ เราก็จะเจอมันนะครับ และเราก็จะมาเปิดเจอมันเองนะครับผม ซึ่งมันก็จะเป็นใบเบิกทางให้เราได้อย่างแน่นอนนะครับผม ตรงนี้พี่ซัมซุงนะครับก็บอกไว้ว่ากรณีนี้เกิดขึ้นจริงกับผมแล้วนะครับ ผมเองได้มีโอกาสทำงานกับบริษัทที่อเมริกาแบบรีโมทนะครับ ซึ่งค่าตอบแทนเนี่ยดีมากๆนะครับ ก็คืออยู่ไทยแบบชิลๆสบายๆเลยนะฮะ พี่ซัมซุงก็บอกว่าทำมาเกือบปีนะครับ จนทางบริษัทเนี่ยจะ apply ให้เป็น onsite แล้วนะครับผม แต่พี่ซัมซุงเนี่ยก็ไม่ได้ไปทำแบบ onsite นะ ก็คือไม่ได้ไปทำที่อเมริกานะครับ ก็เลยได้ทิ้งโอกาสนี้ไปนะครับผม แต่ตรงเนี้ยเดี๋ยวจะเล่าต่อนะว่าทำไมถึงไม่ไปนะครับ พี่ซัมซุงบอกว่า ทำไมผมถึงไม่ตัดสินใจไปทำงานที่อเมริกานะครับ ข้อนี้นะครับพี่ซัมซุงบอกว่าพูดจากใจเลยก็คือผมกลัวนะครับ ก็คือมีความกังวลมีความกลัวหลายอย่างนะครับ เพราะว่าถ้าเราไปเนี่ยก็คือทุกอย่างที่เราคุ้นเคยหรือว่าสภาพแวดล้อมที่เรารู้จักเนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนไปตลอดกาลนะครับ ประกอบกับไม่ได้มีคนให้คำแนะนำเราได้เลยนะครับณขนาดนั้นนะทำให้ผมเนี่ยไม่กล้าตัดสินใจแล้วก็พยายามหาข้ออ้างต่างๆ เพื่อที่จะไม่ไปนะครับ ซึ่งพอมาถึงตอนนี้เนี่ยก็รู้ตัวแล้วว่าตัดสินใจผิดไปที่ไม่ไปนะครับ แล้วก็โดนผู้ใหญ่หลายๆ คนในวงการก็คือแบบมาว่าด้วยนะครับที่แบบทิ้งโอกาสดีๆไปนะฮะซึ่งมันมีคนอีกมากมายเลยต้องการโอกาสนี้นะครับทีนี้นะครับมาพูดถึงงานที่ทำตอนที่พี่ซัมซุงเนี่ยทำงานอยู่กับบริษัทอเมริกานะครับเป็นบริษัทเล็กๆ บริษัทหนึ่งนะครับซึ่งมีพนักงานอยู่ประมาณเกือบ ยี่สิบ คนนะครับแต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับก็คือมันจะมีความเกี่ยวข้องโดยตรงกับบริษัทใหญ่ๆอยู่นะครับซึ่งตำแหน่งที่พี่ซัมซุงทำเนี่ยก็คือเป็น Senior เป็น Lead Software Developer นะครับซึ่งถ้าถามถึงเงินเดือนเนี่ยก็ค่อนข้างสูงเลยนะครับถึงแม้ว่ามันจะเป็นงานรีโมทก็ตามนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากทราบว่าผมได้ค่าตอบแทนปีละเท่าไหร่นะครับ ก็สามารถที่จะเอาตำแหน่งเนี่ยไปค้นหาใน Google ได้เลยนะครับ ซึ่งพี่ซัมซุงก็บอกว่าเงินเดือนเนี่ยก็อยู่ในมาตรฐานเลยนะครับ ผมก็สามารถค้นหาคำว่า Senior Lead Software Developer Salary ยู เอส เอ ได้เลยนะครับผมทีนี้นะครับมาพูดถึงประสบการณ์นะครับที่พี่ซัมซุงเนี่ยได้รับจากการทำงานกับบริษัทที่อเมริกานะครับว่าเป็นยังไงนะครับตรงนี้พี่ซัมซุงก็บอกว่าถ้าจะให้เล่าเนี่ยก็อาจจะยาวเลยแต่ว่าเอาคร่าวๆแล้วกันนะครับก็เป็นประสบการณ์ที่ดีมากนะครับก็คือพี่ซัมซุงบอกว่าทำงานสัปดาห์ละ หก วันหยุด หนึ่ง วันนะครับซึ่งในสัญญาจ้างเนี่ยก็คือวันละ แปด ชั่วโมงนะครับแต่ว่าพอทำงานจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่แบบนั้นนะก็คือในแต่ละวันเนี่ยก็จะมี หนึ่ง ชั่วโมงนะครับที่มีการ meeting เพื่อพูดคุยเกี่ยวกับความคืบหน้าของงานของโปรเจกต์นะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็คือวางแผนนะครับแล้วก็รับผิดชอบงานของตัวเองได้อย่างอิสระเลยนะครับซึ่งเขาไม่สนใจเลยนะนะครับว่าเราจะทำงานกี่ชั่วโมงนะครับขอแค่งานเสร็จตาม task ตามที่ได้รับมอบหมาย ดังนั้นเนี่ยพี่ซัมซุงก็บอกว่าผมเลยทำงานแค่วันละ สาม ชั่วโมงนะครับบวกกับประชุม หนึ่ง ชั่วโมงก็เท่ากับว่าทำงานวันละ สี่ ชั่วโมงเองในแต่ละวันนะครับแต่ว่าเราก็ต้องมีวินัยนะครับผมแล้วก็ทำงานของตัวเองเนี่ยให้เสร็จตามที่ได้รับมอบหมายนั่นเองนะครับผมโอเคทีนี้นะครับพี่ซัมซุงบอกว่าพูดถึงข้อดีเยอะแล้วนะก็ขอพูดถึงเรื่องที่เป็นจุดที่ไม่ค่อยดีบ้างนะครับผมก็คือพี่ซัมซุงบอกว่าต้องบอกก่อนเลยว่าตัวผมเองเนี่ยโอเคกับงานมากนะครับแต่ด้วยตำแหน่งหน้าที่ของพี่ซัมซุงที่ทำอยู่ก็คือเป็นถึง Senior เป็น Lead Software Developer ใช่ไหมนะครับก็มันจะต้องมีการต้องคอยให้คำแนะนำคนอื่นในทีมด้วยนะครับและปัญหาของพี่ซัมซุงเลยก็คือเรื่องของภาษาอังกฤษนะครับซึ่งพี่ซัมซุงบอกว่าเป็นคนที่ภาษาอังกฤษไม่ค่อยดีนะครับทำให้การทำงานที่ทำอยู่เนี่ยมันอาจจะทำได้ไม่ดีพอนะครับเวลาที่ทีมเกิดปัญหาเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะสื่อสารแล้วก็ให้คำแนะนำกับทีมได้ดีพอนะครับและก็การแก้ปัญหาทุกครั้งก็คือจะต้องเอางานของคนอื่นมาแก้ไขให้เลยนะครับโดยที่เจ้าของงานเนี่ยไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับว่า ผมแก้ยังไงเออนะครับตรงนี้พี่ซัมซุงก็แบบเล่าแบบฮาๆนะนะครับจากนั้นนะครับมาพูดถึงเรื่องของภาษาอังกฤษนะว่าต้องดีแค่ไหนนะเชื่อว่าหลายคนน่าจะสงสัยนะครับซึ่งอย่างที่พี่ซัมซุงบอกนะครับก็อย่างที่เล่ามาว่าพี่ซัมซุงเนี่ยเป็นคนที่ภาษาอังกฤษไม่ดีเลยนะครับก็คือแค่อ่านพูดเขียนได้แบบงูงูปลาปลามากนะครับก็คืออยู่ในระดับที่สื่อสารพอได้แต่ยังทำได้ไม่ดีนะครับผมแต่เนี่ยตรงเนี้ยพี่ซัมซุงก็ทำให้เห็นว่าต่อให้ภาษาอังกฤษไม่ได้ดีมากนะครับก็ยังสามารถทำงานกับบริษัทที่อเมริกาได้ตรงนี้ก็เพราะว่าเวลาทำงานจริงเนี่ยการทำงานเนี่ยมันมีการ assign งานให้เป็น text นะครับซึ่งบริษัทที่ผมทำเนี่ยใช้ Jira นะครับแล้วก็เวลาที่จะเพิ่มงานเข้าไปเนี่ยเขาก็จะ add task เข้าไปให้นะครับแล้วก็แท็กคนที่ต้องรับผิดชอบนะครับผมซึ่งตรงเนี้ยมันก็จะมีการเขียนรายละเอียดไว้อย่างครบถ้วนนะครับเราก็แค่เอางานเนี่ยมาทำตามที่เราได้รับมอบหมายนะครับผมตรงไหนที่เราแปลไม่ออกเนี่ยก็ Google Translate เลยนะครับผมแต่ว่าถ้าเราติดจริงๆเนี่ยก็พิมพ์สอบถามใน task นั้นได้เลยนะครับเดี๋ยวเขาก็เข้ามาตอบนะครับผมตรงเนี้ยมันก็เลยทำให้การทำงานกับที่บริษัทเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องยากนะครับแต่ก็นะฮะถ้าภาษาอังกฤษเราดีเนี่ยก็ถือว่ามันจะทำให้เราเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นสื่อสารได้ดีขึ้นงานก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยนั่นเองนะครับผมทีนี้มาเรื่องต่อไปนะครับอันเนี้ยเชื่อว่าหลายคนน่าจะมีความสงสัยแล้วก็มีคำถามแน่นอนนะครับว่าต้องเก่งแค่ไหนถึงทำงานกับบริษัทที่อเมริกาได้นะครับตรงนี้นะครับพี่ซัมซุงก็บอกว่าขอออกตัวก่อนเลยนะครับว่าผมเองเนี่ยก็ไม่ใช่คนเก่งอะไรมากขนาดนั้นนะครับถ้าให้ตอบสั้นๆเข้าใจง่ายๆก็อาจจะตอบว่าไม่ใช่คนเก่งทุกคนที่ได้รับโอกาสและก็โอกาสก็ไม่ได้เข้าถึงคนเก่งทุกคนนะครับผมเชื่อว่าสิ่งที่สำคัญกว่าความเก่งก็คือความขยันศึกษาหาความรู้และก็พัฒนาตัวเองอยู่เสมอนะครับซึ่งตรงเนี้ยสำคัญกว่ามากนะครับผมเพราะว่าคนเราเนี่ยยิ่งเรียนยิ่งเก่งยิ่งพัฒนาตัวเองยิ่งไร้เทียมทานนะครับผมซึ่งพี่ซัมซุงนะครับก็ได้บอกว่าจากประสบการณ์การทำงานกับบริษัทที่อเมริกานะพี่ซัมซุงบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนอเมริกาก็ไม่ได้เก่งไปกว่าคนไทยเลยนะครับผมดังนั้นถ้าเกิดว่าใครมีโอกาสที่จะไปทำงานที่อเมริกานะครับก็อาจจะเลือกไว้ก็ได้นะนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปโอกาสเนี่ยบางทีมันไม่ได้มาบ่อยนะครับผมทีนี้สรุปนะครับทุกคนก็คือพี่ซัมซุงบอกว่าเหตุผลที่เขียนบทความนี้ขึ้นมาเนี่ยก็เพราะว่าอยากจะแชร์ประสบการณ์ต่างๆของผมเองให้กับคนอื่นได้รับรู้นะครับเพื่อที่จะเป็นแรงบันดาลใจหรือว่าเป็นแนวทางให้คนอื่นได้นะครับผมโอเคครับทุกคนก็นี่นะครับจะเป็นเรื่องราวของพี่ซัมซุงนะนะครับที่เป็น Senior Developer นะครับทำงานอยู่กับบริษัทที่อเมริกานะครับก็เนี่ยทุกคนจะเห็นนะว่าเรื่องราวของพี่ซัมซุงเนี่ยคือเป็นกำลังใจเป็นแรงบันดาลใจที่ดีมากนะครับให้กับคนที่อาจจะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่ค่อยมีโอกาสนะครับหรืออาจจะยังไม่เก่งหรืออะไรก็ตามนะครับก็จะเห็นว่าเนี่ยอย่างที่เล่ามานะครับพี่ซัมซุงเนี่ยคือไม่ได้เรียนต่อมหาลัยนะครับตรงเนี้ยคือเหมือนกับผมมากผมก็ไม่ได้เรียนต่อนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่มันทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆได้ก็คือความมุ่งมั่นตั้งใจนะครับคือไม่ว่ายังไงก็ตามนะครับคนเราเนี่ยมันก็คงจะไม่ปล่อยให้ตัวเองเนี่ยสิ้นหวังหรอกนะครับอันนี้ผมเชื่อนะนะครับเพราะว่าเราเนี่ยก็ต้องรักตัวเองนะครับก็คือ ไม่ว่าชีวิตเราเนี่ยอาจจะมีอุปสรรคหรือว่ายากลำบากอยู่นะครับ ไม่ว่ายังไงก็ตามเราก็ต้องดึงตัวเองขึ้นมาให้ได้นะครับ อย่างพี่ซัมซุงนะนะครับ ก็คือพี่ซัมซุงบอกว่าคือไม่ได้เป็นคนเก่งอะไรเลยนะครับ แต่ก็อาศัยลูกขยันนะครับ ลูกอดทนอะไรพวกนี้นะนะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยเวลามีโอกาสเข้ามานะครับ เราก็เลือกไว้นะครับ อันนี้ก็อยากจะฝากถึงน้องๆคนไหนที่กำลังเรียนอยู่นะครับ อันเนี้ยดีมากๆนะ อย่างที่พี่ซัมซุงบอกนะครับคนที่เรียนในมหาลัยเนี่ยก็มีข้อดีหลายอย่างเลยนะครับ มีโอกาสเยอะมากนะครับ ดังนั้นก็ตั้งใจเรียนนะครับ แล้วก็พยายามพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าคนเราเนี่ยมีความสามารถที่จะเรียนรู้ได้ตลอดชีวิตนั่นเองนะครับ ก็จงอย่าหยุดเรียนรู้อย่าหยุดพยายามนะครับผม โอเคครับทุกคนก็หวังว่าวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะครับผมหากชอบวิดีโอนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับ แล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับ และเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ทุกคนสามารถเป็นกำลังใจให้จารย์โอมนะครับผลิตคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ได้นะครับ เพียงแค่สมัครสมาชิก Supporter เดือนละ สามสิบห้า บาทเท่านั้นนะครับ สิ่งที่ทุกคนจะได้รับนะครับก็คือจะเป็น badge เท่ๆแบบนี้เลยนะครับ ก็เป็นป้ายติดชื่อในช่องแชทนะครับ แล้วก็ Custom Emoji นะครับเอาไว้ใช้เล่นกันได้นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของโพสต์ลับนะครับที่เฉพาะสมาชิกเท่านั้นนะครับที่จะสามารถเห็นโพสต์นี้ได้นะครับผมก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่สมัครเป็น Membership นะครับก็ขอให้ติดตามแล้วก็ support จารย์โอมไปนานๆเลยนะครับผมจารย์โอมรักทุกคนครับ